อันนี้บรรยากาศเนาะบรรยากาศทีมงานคอนเสิร์ตนุ่มสัพันเจริญสิน้นได้มาพักพรอยู่เข็มห้วยเนาะพักพรอยู่เข็มห้วยทางเมืองขัวเนาะเมืองขัวเมืองเมืองล่าเนาะ,ะกำลังสิเก้าไปทางมุ่งหน้าไปทางแกนะ้โคตรดีเนาะนี่โอ้อันนี้ก็ ผลงานของมือคืนเนาะอันนี้ป่าเนาะคนงานของมือคืนอันนี้ก็ผลงานของเพชรพระสวรรค์นเนาะ <c oughs> อันนี้น้องๆห้าเครื่องเนาะเพคนกำลังที่นาไสป่าเด้อที่ใส่ป่า อายู่้า no. กินพรผักพรหลังจากมุงหน้าออกจากเมืองหุ่นมาเนาะออกจากเมืองหุ่นมากําลังสิมุงหน้าขึ้นเมือทางยอดอูันดอ่าทีมงานเฮาก็ได้รถเนื้อลงใต้รถใต้ลงเนือเนาะไปมาๆสู้ชีวิต อันนี้แม่นสร้างเครื่องเนาะกป็แบบหลังสักเครื่องสักข้องสิด็นอ้นองห้างเครื่อง thấm á sát ngàm tạp như nó ngột ngàm อันนี้เป็นเข็มน้ำทางอนะเมืองล่าอยู่แถวปากน้ำน้อยเนาะกับหลังสีมุ่งหน้าไปมุ่งหน้าไปหาปากน้ำน้อยอกับประมาณสาวเปดหลักเนาะสาวเปดกิโลสาวปดกิโลหลังจากพักนี่ก็สีได้เดินทางต่อกินข้าวกินน้ำแล้วก็สีพาก,กันเดินทางต่อเนาะมุ่งหน้าขึ้นเหนือทาง ่างนำน้อยแสดงขึ้นเมื่อทางพงศรีทางยอดอูเนาะ ຍິມເດນ້ອງມິນຕາກັບນ້ອງເສີເບິ່ງກ້ອງແລະແມ່ນ້ອງເສີນນຄືນກອງກດ້ອາລບລົບັນຍກດໃຫເິງພ Nè Xoay ngàm, thuận ngàm, thơm sát นอนผักเข็มห้วยเข็มน้ำแบ่ตั้งหลักคืนหนึ่งเนาะล่างจากออกจางเหมืองหุ่นมาพักพอนคืนหนึ่งอ่อันนี้ก็ เบาเตียเพื่อนก็หักกระลุกเนาะไปยกผู้สาวอยู่เต็มเนี่ยยกผู้สาวเนี่ยซักผ้าใส่ผู้สาวเด้เนี่ยเี๋เน้าตื่นมา,นมาหักกระตื่นเนาะหักกระลุกตื่นน,นะนี่ยซักผ้าใส่น้องบัวมาสั่งดีเพื่นว่าอุย้ยเอะพักน้องบัวมาแต่โดนแต่น้องบัวปรใส่ใจเพื่นว่า อ่ทาท่านี้ด้พี่น้องเด้อขอบใจขอบใจขอบใจอ่าเมือนาสีไทยบรรยากาศงามๆให้เบื่องอีกเนาะการเป็นยูข้องทีมงานข้องคอนเสิร์ตเนาะการเป็นยูอ่าอ่าขาขอบใจพี่น้อง